วันนี้ไหนเล่าซิอยู่กับเทพลีลานะคะ
คืออยากรู้จริงๆว่าพี่สองคนเจอกันได้ไง
ตอนแรกไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่
ไม่ค่อยชอบพี่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเติร์ดเรียกเงินเดือนสูง
การที่พี่เจอคนมากหน้าหลายตาในต่อวันเนี้ย พี่ไม่เหนื่อยหรอ
เข้าห้องน้ำร้องไห้เลย
เพราะมันเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยใช่ปะ
เหนื่อยตอนแรกแบบแวบพอไม่ไหวแล้วว่ะต้องไปอยู่คนเดียว
ไปอยู่คนเดียวแป๊บนึงแชร์วิธีการที่จะเข้าหาคนที่เป็น introvert
คือพี่อยู่ได้กับทุกสังคม
Introvert จะ success ยากกว่าคน extrovert จริงหรือไม่ไหนเล่า
เล่าสิ
อะไหนเล่าสิ ไหนเล่าสิ
วันนี้ไหนเล่าซิอยู่กับเทพลีลานะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่ๆด้วย
สวัสดี
สวัสดีครับสวัสดี
ค่ะกราบ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณที่มารายการ
ะ
สวัสดีครับ
ของเรา
เย
ตอน
แล้วกัน
จ้า
นี้อึดอัดตอนนี้อึดอัดมากเลยเพราะว่าทำไมคือเขาไม่นั่งด้วยกัน
้ เขาบอกว่าเขาเจอกันทุกวันเขาอยากรักษาระยะ
พี่ยิปเหมาะสมมากเลยนะ เพราะวันนี้เรากำลังจะคุยกันเรื่อง introvert กับ extrovert เขาก็เลยรู้สึกว่าเขาไม่อยากจะอยู่ใกล้ใครทั้งนั้นสองคนนี้
อืม
แต่ก่อนอื่นอะคืออยากรู้จริงๆว่าพี่สองคนเจอกันได้ไง
ตอนแรกพี่ทำงานอยู่ที่ญี่ปุ่น แล้วก็อยากกลับไทยแล้วแล้วหางานแล้วเจอบริษัทพี่เหว่งเป็น
ค่ะ
อ่า
บริษัทแอนิเมชันเห็นว่าน่าสนใจดีก็เลยสมัครเข้ามา
แล้วก็คือเริ่มมาจากการทำงานบริษัทร่วมกัน
ใช่
ตอนแรกไม่ค่อยชอบไม่ค่อยชอบพี่
ตอนแรกไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าเติร์ดเรียกเงินเดือนสูงรู้สึก
แล้วทำไมถึงรับเขาในเมื่อไม่ชอบเขา
เพราะว่าพี่ลดเงินเดือนลงมาให้เขา
เอาจริงเหรอ
จริงจริงใจมันได้
จริง
พี่อะชอบคนที่ใจมันได้
อ่า แล้วแล้ว
รับสิพี่ลดมาตั้งหลายหมื่น
แล้วจากการทำงานร่วมกันวันนั้นทำไมอยู่ดีๆ เราถึงจากแอนิเมชันกลายเป็น Youtube เป็นเทพลีลา
สนิทกันเพราะกินเบียร์พอทำงานมาหลายปีใช่ไหมแล้วกินเบียร์ปัญหามันเยอะก็เลยคุยกันกินเบียร์ไม่เกือบพอเกือบวันแล้วก็คุย
กิน ทุกวัน
deep talk นี่มันทำให้เรารู้จักตัวตนกันมากขึ้น
อืม
อืม
หลังจากนั้นพี่ก็ออกจากบริษัทพี่
ค่ะ
ออกมาผจญภัยกับโลกกว้าง
แต่ขอถามก่อนตอนที่รู้จักอ่ะ ก็คือเขาก็มีท่าที introvert ไหม
ตอนนั้นพี่ไม่รู้จักคำว่า introvert เพิ่งรู้จักไม่นาน
อ๋อใช่ตอนนั้นไม่มีใคร
ไม่มี
อ๋อ
รู้จัก
คำ
แต่คำว่า introvert กับ
คำนี้
extrovert มันเพิ่งมาฮอตฮิตเบื้อง
ไม่ใช่
ใช่ใช่
หลัง
เพราะฉะนั้นพี่อะก็จะประเมินเติร์ดง่ายๆคือเติร์ดทำงานดีไหมเติร์ดนิสัยดีไหมเติร์ดเจ้าชู้ไหมเติ
อืม
อ่า
ร์ดกะล่อนไหมเติร์ดแบบเจ้าเล่ห์ไหม
ๆอื ม
เออจริงว่ะ
อืม
จะดูแค่นี้เติร์ดจริงใจไหม
เกี่ยวอะไรกับเจ้าชู้ในการทำงานครับ
เออเกี่ยวอะไรกับการเจ้าชู้เรามาทำงาน
เพราะว่าถ้าในคนที่มันเยอะๆ ตอนนั้นมีอยู่ 80 คน มันก็จะมีผู้หญิงผู้ชายถ้ามี
อืม
อ่า
เรื่องชู้สาวแล้วเกี่ยวข้องกันแล้วเราขี้เกียจ
มันจะมีปัญหาถูกไหม
อ๋อ
control เราเหนื่อย
ในองค์กรในองค์กร
เราก็จะคอยเพ่งเล็ง เติร์ดเนี่ยไม่ใช่เจ้าชู้ เติร์ดเป็นคนที่แบบจีบใครเป็นคนๆ
อ่า
ขึ้นอยู่ว่าจะจะเลิกตอนไหน
อ่า ไม่ค่อยดูดีเท่าไหร่
ถึงมันจะดู first impression จะดูเจ้าเล่ห์นิดนึงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ชอบไม่ชอบพี่เพราะว่าพี่ดูแบบเจ้าชู้อะไรของเขาไม่รู้
เจ้าเล่ห์
ทายว่าใครเป็น introvert extrovert อะตอนแรกกูทายว่าพี่เหม่งเป็นคน introvert เดี๋ยวเลย
ถูกไม่ก็ถูกแล้วไง
ไม่พี่เป็น X
นี่พี่รู้สึกว่าเยอะแล้วพี่อึดอัดแต่คนเยอะ
ไม่พี่เป็นแอม
ใช่ปะ
แอมแปลว่าอะไร
ขออธิบายคำว่า introvert extrovert am ใด ๆให้คนดูฟังหน่อยว่ามันคืออะไร
แต่คืออะไรอ่ะ
อ่ะ พี่เติร์ดก็ได้
Introvert extrovert มันเป็นเรื่องของพลังงาน
อืม
ค่ะ
introvert ไม่ใช่คนซึมชอบเก็บตัวอาจจะไม่ใช่อย่างนั้น แต่ว่าคนเป็น
อืม
introvert เนี่ยถ้าเจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆ เจอคนใหม่ๆ เยอะๆ พลังงานจะหมดเร็ว
อ่า
อืม
ส่วน extrovert อะเพิ่มพลังงานด้วยการ
เจอคน
ออกไปเจอคน
เจอคน
เจอคน
ใหม่
ส่วน introvert เพิ่มพลังงานด้วยการอาจจะอยู่
อืม
ๆอยู่คน
อยู่คนเดียว
ตัวคนเดียวส่วน am ตรงกลาง
เดียวและแอม
ambivert อยู่ตรงกลาง
หนูน่าจะเป็นแอม
อ่า
am ก็บ้าแล้วเธอ
มึงเป็นเอมึงเป็นเอกโว้ย
เป็นแอมลำโพงอะดิ เสียงดังที่หมาย
แอมพลิฟาย
เป็นแอมพลิฟาย
แอมพลิฟาย
แล้วพี่มาเริ่มทำ Youtube ด้วยกันได้ยังไงอะก็คือต่างวัยแถมเป็นบอสมาก่อนด้วย get ปะพี่ทำไมอยู่ดีๆอะเรามีเพื่อนต้องเยอะอะทำไมต้องเป็นคนนี้
อืม เราไม่ได้เลือกกันและกัน เส้นทางมันให้เรามาเจอกันเอง
โอ้
พี
เฮ้ยคำตอ่บดีอ่ะ
ย
พี่อะย้ายบ้านจากสาทรซึ่งไม่มีตังค์บังเอิญว่าไอ้หมู่บ้านนั้นอะมันคือหมู่บ้านที่มันอยู่มานาน
อยู่
อ้าว
แล้ว
แต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กพ้อย้ายมาเราก็ลงเฟซว่าเราย้ายเปลี่ยนที่
โอ
ไปอยู่ที่นี่
ไอ้นี่แม่งก็บอกนี่บ้านพี่เหรอหมู่บ้านผม
เออ เออ
เราก็เลยนัดเจอกันเพราะเราสนิทกันอยู่แล้ว
อืม
ตอนนั้นเติร์ดก็ออกเติร์ดออกหลังพี่
ออกจากบริษัทพี่เหว่ง
อ๋อไม่ได้นัดกันออก
อ่า
ไม่
ด้วย
เป็นนักกันออกไอ้นี่เต็มไปเป็นอาจารย์ไปขายทอง
ได้นัด
บ้านมันขายทองส่วนพี่ไม่มีอาชีพชัดเจนกำลังตกระกำลำบาก
อ่า
หาวิธีทำยังไงให้หาเงินอ่ะ ก็เลยชวนเติร์ดทำวิดีโอไหมทำ Youtube ไหมซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้เรื่อง YouTube เลย
ซึ่งตอนนั้น YouTube ก็ยังไม่ได้ดังด้วยนะ
YouTube มันยังไม่มาเลยนะ
มีบี้เดอะสกาเสือร้องไห้
เหลือ
มีไม่กี่เบอร์ ก็เลยโทรไปชวนแต่ทำ YouTube ไม่เป็น ก็เลยบอกเติร์ดไอ้เติร์ด research ทำไงก็ได้ทุนต่ำที่สุด บ้านเราห่างกันประมาณ 2 นาทีขับรถเจอกันบังเอิญไง เนี่ยเห็นไหมเส้นทางมัน
เออ
ใกล้กัน
ที่บอกว่า
เออ
มาก
แม่งต้องกว้างเนี่ยกรุงเทพแม่งย้ายมาเอ้า
เสือกมันดันใกล้กันขนาด
จ้าเอกัน
อุ๊ย Destiny ว่ะ
นี้
ใช่ นั่นแหละจุดเริ่มต้นด้วยเงินที่ประหยัดแล้วก็ทำที่บ้านเติร์ด
ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นของวิดีโอแรกของเทพลีลา
ใช่
อืม
วันนี้เราคุยกันเรื่อง introvert ใช่ปะมันวันหนึ่งพี่ถ่ายหลายเทปอยู่แล้ว การที่พี่เจอคนมากหน้าหลายตาในแต่ละวันเงี้ย พี่ไม่เหนื่อยหรอ
เหนื่อย
ในสิ่งที่พี่เป็นอะ
เหนื่อย
เหนื่อยมากจริง ๆ เพราะความเป็น introvert ของเราคือทำยกกำลัง
เพราะอะไรคะ
พอเจอคนเยอะขึ้นเยอะ ตอนแรกเทพลีลามันเหมือนอยู่แค่นี้
อืม
น้องๆในออฟฟิศ
มันกันเอง
เออใช่เราก็สนิทสนมกันพอเป็นยกกำลังเราเริ่มเจอคนเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น
อะไรอย่างเงี้ย
burn เหมือนกัน แต่มันก็ปรับตัวไปได้นะ
อืม
งั้นงั้นแฟนพี่เป็น introvert หรือ extrovert ค่ะอ่ะ
อิน
in กับ in เจอกันยังไงอะ
กินกับอินเหมือนกัน
อินกับอินเจอกันใน Tinder เราชอบพิมพ์อยู่แล้ว
เราชอบพิมพ์เราช
อ่า
ถูกต้องจะโทรมาเขาก็ไม่ได้อยากคุย
อบพิมพ์
เราก็เอ้าพิมพ์พิมพ์ยาวเลย
เออ
พิม
ดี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 
เออ
เออด
ใช่ พิมพ์ช่วยดี
ีอ๋ออันนี้ก็เป็น trick นะ
เพียงแต่ว่าสำหรับพี่ที่คือเราเป็น extrovert เราไปจีบอินยังไงอะไม่แน่นะคุณได้อินเป็นแฟนแล้วคุณอาจจะไม่ชอบก็ได้ ถ้าคุณเป็น X จ๋าเลยอะคุณอยากจะไปทำกิจกรรม คุณอยากไปเจอผู้คนในขณะที่ผู้รักคุณไลฟ์สไตล์เขาไม่ใช่แบบนั้นอะ
แล้วพี่ตุ๊กอะค่ะพี่ตุ๊กพี่พี่ตุ๊กเป็น introvert เป็นเหมือนกัน
เป็นอิน อินหนักเลยตุกอะไม่เจอคน
อ๋อเหรอ
เออ ใช่พี่ตุกอินมาก
ไม่ไปไหนเลยอิน
ๆเลยอ่ะ
ในความเป็น introvert ของพี่ในชีวิตที่ผ่านมามันเคยเป็นปัญหากับพี่บ้างไหม กับการทำงานหรือการที่ต้องการเข้าสังคม
งานเออ
ต้องการมีเพื่อนใหม่
พี่จะรู้สึกว่า extrovert หรือ introvert เป็นบุคลิกภาพของเรานะเป็นบุคลิกเราอะเป็นตัวตนเราที่เกิดมากับเราอะ
ค่ะ ค่ะ
มันมีข้อดีข้อเสียของมันใช่ไหมเรื่องข้อเสียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น X หรือ in อะมันเป็นเรื่องของการพัฒนาตัวเอง
ปรับได้ใช่ไหม
เนว่ามันอยู่กับเรื่องมารยาทการเข้าสังคมเนาะ
ใช่
in the end นะพี่เติร์ดก็แค่แบบยังไงยังไงบ้าง
อืม
เอออึดอัดนิดนึงก็แค่เดินไป ให้มันไม่เสียมารยาท
ไม่สมมติว่าถ้าเราสุดโต่งว่าอินมันต้องอย่างนี้ขอให้ทุกคนเข้าใจนะ ต้องชาร์จพลังด้วยการอยู่คนเดียว แต่ในความเป็นจริงอ่ะมันทำได้เหรอ มันทำไม่ได้ สุดท้ายคุณก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองว่าทำยังไงวะให้มันพอดี
คือมันสามารถฝึกฝนได้
ใช่
ฝึกฝนได้
ฝึกได้พี่ก็ฝึก ฝึกจนทุกคนเข้าใจว่าพี่เป็น extrovert
ผมคิดว่าพี่เป็นตรงกลางเป็นแอมแล้วก็เอียนไปทางอินเพราะว่า
เป็นกลางๆ เป็นกลาง
ทำไมทำไมถึงมองพี่เหว่งเป็นแบบนั้นคะ
เพราะว่าพี่เหว่งอยู่ในสังคมได้ดีมาก
อ่า
ๆ อื
เฮฮา
ม
แต่ว่าถ้าให้เลือกอยู่บ้านอะหรือออกไปข้างนอกอะเขาอยู่บ้านดีกว่า
ก็จะเลือกอยู่บ้าน
อ่า
อยู่คนเดียวดีกว่าที่จะแบบออกไปสังคม
อืม
แต่ถ้าออกไปสบาย
คือพี่อยู่ได้กับทุกสังคม แต่เรารู้ตัวเรา background เราตอนเด็กว่าเราสบายใจแบบไหน เราไม่ชอบเจอคน
อ่า
แต่พอมาเรียนเริ่มเรียนเริ่มเรียนถาปัดเริ่มอะไรอย่างเงี้ยเริ่มสนุกกับกลุ่มเพื่อน คือเราต้องเอาตัวออกไปอ่ะ
เราต้องคุยแหละ
อืม
อืม
จนเราเริ่มชินกับพฤติกรรมบางอย่างของตัวเรา แล้วพอคุยแล้วเราก็เป็นคนที่พูดเยอะหลังๆ พอเริ่มทำงานอย่างยกกำลังเนี้ยพี่ต้องคุยกับทุกคนเหมือนเราเป็นเจ้าบ้านเขาจะมาทุกทีมเขาจะมาทีมงานด้วยเราก็ต้องคุยทุกคน
อ๋อเข้าใจ คุย
พี่ไม่ได้คุยเฉพาะน้องๆที่เป็นคนที่อยู่หน้ากล้อง หลังกล้องพี่ก็คุยมันเป็นมารยาทของเรา
ให้พี่เหว่งแชร์วิธีการที่จะเข้าหาคนที่เป็น
หมดแล้ว
introvert หน่อยสิ ตอนที่พี่เหว่งจะเข้าหาพี่เติร์ด
ก็พี่ก็ถามว่ากินเบียร์ไหม
แค่นี้เลยเหรอ
เอาเป็นว่าถ้าเป็นมุมพี่อะในฐานะที่เราเป็นเจ้าบ้านคำว่าเจ้าบ้านไม่ได้หมายว่าบ้านของเราอย่างเดียวนะ เป็นพื้นที่ที่เป็นเราเราอยู่กันเป็นกลุ่มอย่างนี้ เรานัดกินเหล้ากัน มีน้องคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนของใครก็ไม่รู้เดินเข้ามา แล้วเขาอะเป็น introvert แต่เราไม่รู้ เราแค่เห็นเขานิ่งๆเขามานั่งพี่จะเริ่มรู้สึกว่าเราคือเจ้าบ้าน
เออ
ถ้าเขามานั่งนิ่ง เราจะเริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ คนนี้ยังไง จะเริ่มมีความเป็นห่วงเขาในบางเรื่องว่าเขาจะเข้ากับเราได้ไหมเราไม่อยากให้ทุกคนแบบว่ามาแล้ว
ตรงนี้ไหมใช่ไหม
เราไม่ดูแลเขาไม่สนใจเขา
อ่า
ค่ะ
เรากลัวเรื่องนั้นในขณะที่ introvert บางคนก็บอกว่าไม่ต้องสนใจฉัน ฉันอยู่ของฉันได้
ใช่ใช่
อ่าอ่า
นะ
นึกออกไหมอันนี้ต่างหากที่เราต้องรู้อ่ะอ่ะเขาต้องการแบบไหน
อ่าอ่า ใช่ใช่ใช่
จริงต้องรู้จักให้ลึกจริงๆ
เออ
เพราะว่า introvert อะเวลาเขาอยู่ของเขาเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกอึดอัดอะไรนะเขาแค่ไม่พูด
ใช่
ก็เฉยๆเขาแค่เฉย
แต่ว่าบางทีอาจจะเป็นห่วงไงกลายว่าเฮ้ย
ถามบ่อยเป็นไรปะ
อันนั้นมันเป็น introvert อะ
ใจเข้าใจ
คุยกับมันหน่อยแบบเนี้ยกลายเป็นเขาแบบ
ต้องขยับเขา
ๆเออยิ่งอึดอัดไปใหญ่
ใช่
ใช่ใช่จากที่แบบปกติเขาก็ลอยๆยิบเคยเป็นเมื่อก่อนตอนยิบเป็นอินแบบอินหนักอะยิบก็จะมีความสุขกับการอยู่เฉยๆคนเดียวจริงๆช่วงที่กูไปเจอแซมมี่อะเนฟมันเคยพายิบไปเจอเพื่อนมันซึ่งเป็นคนที่ยิบไม่สนิทเลยไม่เคยรู้จักแล้วยิบก็เหมือนแบบไม่ได้คุยกับแซมมี่เลยแต่อัน
ใช่
อืม
เนี้ยมันก็จะกลายเป็นคนกลางก็จะรู้สึกกังวลว่าเฮ้ยยิบมันแบบอยู่เงียบๆมันโอเคหรือเปล่าว่าคนนี้จะเข้ากับคนนี้ได้ไหม
อ่า
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยน่าจะเป็นประมาณที่พี่
อันเนี้ยประเด็น
ใช่
เติร์ดพูด
อันนี้คือประเด็นแต่ว่ามันก็มีหลาย
ใช่ใช่
ๆ ครั้งนะที่พี่อ่ะก็คุยกับ introvert น้อง ๆ หลายคนได้ดี พี่ก็คือคุยเรื่องที่เขาสนใจนั่นแหละ ส่วนใหญ่เราก็ถามเขาก่อนเป็นไงบ้าง อะไรที่มันจุดเชื่อมโยงเราก็เชื่อมของเราไว้ชนเขาในบางครั้งน้อง
อืมอืม
ๆ หลาย ๆ คนก็จะบอกว่าพี่อาจจะเป็น safe zone ของเขา เช่น เขามีปัญหาเรื่อง business เรื่องพ่อแม่เรื่องลูก
อืม เราก็ให้คำปรึกษาได้
คำปรึกษาในแบบประสบการณ์ของเราที่เราไม่ใช่เป็น therapist นะแชร์ใน moment ของเราว่าเออเราเคยเจอแบบนี้ความนี้ความรู้สึกแบบนี้ เราเคยเป็นแบบเขามาก่อนนะไอ้จริงๆไอ้คำว่าเคยเป็นแบบเขามาก่อนคือสิ่งที่สำคัญมาก มันเหมือนประสบการณ์ของเขาที่ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีอะเราลิงก์ทันที สมมติลูกพี่บอกว่าเขารู้สึกแบบเศร้ามากเวลาเขาเจอเรื่องนี้ สิ่งที่พี่จะเชื่อมลูกพี่คือ พ่อเคยเจอแบบจินเคยเจอแบบเรนนี่เลย แต่ของพ่อเป็นเรื่องนี้เนาะพ่อจะเล่าให้หนูฟังเราเล่าเรื่องของเรา ที่คล้ายๆเขาในวัยเด็กเขาก็จะเริ่ม open โอ้แต่ของจินของเรนนี่จะเป็น detail แบบนี้โอ้ใช่พ่อเนี่ยมันจะเริ่ม
อื
เข้ากันแล้วหลักการคล้ายๆกันอะ
เราว่าดีคืออย่างพี่เหว่งอ่ะสิ่งหนึ่งที่เราชอบเลยคือพี่เหว่งเป็นคนแคร์คนอื่นมากๆ
อืม
อืม
เลยรู้สึกว่าเขาเป็นยังไงมากกว่าที่จะมองว่าฉันต้องการให้เธอสนุก
อืม
แต่กลายเป็นว่ามองเขา
อืม
อืม
ก่อนว่าเขา
feel ไหน
ต้องการจะสนุกเป็นเพื่อนเราไหม
อืม
อีกอย่างหนึ่งคือการที่เขาเจอมา มันทำให้มันมีเรื่องที่จะคุยโดยที่ไม่ได้ fake ด้วยนะแต่รู้ว่าเราจะทำยังไงให้คนที่คุยกับเราแค่เปิดใจและสบายใจที่จะอยู่ตรงนี้ไอะอย่างพี่
อืมอืม
หาย
เติร์ดอย่างเงี้ยพี่เติร์ดมีเทคนิคแบบพี่เหว่งมาไหมคะในการเริ่มที่จะคุยกับคนอื่น
ไม่ถึงเป็นเทคนิค ถือว่าเป็นโชคดีแล้วกัน
อืม
อ่ะ
เวลาเรื่องการคุยกับคนน่ะพี่จะยกให้เป็นพี่เหว่งเสมอ
พี่เหว่ง
แล้วเวลาไปออกอีเวนต์อะไรเงี้ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพี่เหว่งไปคุย มีอยู่ทีนึงไปคนเดียว วันนั้น burn มาก ใครก็ไม่รู้ว่าคุยแบบ small talk ตลอดเวลา
แต่เราคุยนะ เราคุย
คุย
เราไปเราสู้
เสร็จแล้วเข้าห้องน้ำร้องไห้เลย
เพราะมันเหนื่อยมาก
มันเหนื่อยใช่ปะ
เหนื่อยตอนแรกแบบแวบพอไม่ไหวแล้วว่าต้องไปอยู่คนเดียว
ไปอยู่คนเดียวแป๊บนึง
ซึ่งงานมันอยู่ในห้างให้ทำไงก็ต้องไปห้องน้ำบอกเมียเหนื่อยจังเลย
เออ เออ
แสดงว่าเมียเป็น safe zone ของเรา
ใช่เมียก็พูดออกมาว่า เดี๋ยวกลับบ้านมาพักผ่อนนะแกนี่ร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย
Introvert จะ success ยากกว่าคน extrovert จริงหรือไม่
ในแง่ไหน
มีคนถาม
ชีวิตการทำงานความรัก
ใช่เพราะว่าเขาเชื่อว่าการทำงานคือจะต้องพูดคุยต้องเข้าสังคมให้ได้
ความจริงการเข้าสังคมน่าจะเป็นจุดอ่อนของ introvert นั่นแหละแต่จุดแข็งมันคือการที่ชอบอยู่กับตัวเองเยอะๆอะส่วนใหญ่แล้ว
อืม
introvert จะเป็นคนที่แบบเขาชอบ research
อืม
จริง
เขาชอบฟังเขาคิดเยอะกว่าเขาจะพูดอะไรออกมา
เออ ละเอียด
จริงๆ
อืม
ไตร่ตรอง
เราเห็นคนประสบความสำเร็จที่เป็น introvert แบบโอ้โห
เยอะนะ
เยอะ
เยอะ
มหาศาลเลย อย่างที่บอกถ้าพัฒนาตัวเองได้ในเรื่อง networking เราไม่ได้บอกว่าเราต้องกลายเป็นคนร่าเริงขึ้นมาเลยอะแต่ว่าก็แค่
เข้าสังคมเป็น
ใช่ ถ้าไม่ไหวก็ไปห้องน้ำ
แล้วก็ร้องไห้
แล้วก็ร้องไห้ กูว่าในแง่ของงานมันขึ้นอยู่กับว่าการ mix and match ความแบบ strong point ของมึงอย่างสมมติกูเป็น introvert ใช่ปะถ้าเกิดจะให้กูไปทำอาชีพ PR หรือ AE อย่างเงี้ยแน่นอนกูก็จะไม่เก่งในสายงานนั้นอ่ะมึง
ไม่ได้อืม
แต่เดี๋ยวนี้เป็น AE เก่งนะ
ก็อาจจะเหมาะกว่าก็ฝึกไงเป็น introvert ที่ผ่านการ
อ๋อ
ฝึกมาแล้ว
ฝึกเอออะไรเงี้ย
สตีฟจ็อบส์นี่ก็น่าจะ introvert นะ
เป็นไปได้
อีลอนมัสก็ introvert
มาร์คซักเกอร์เบิร์กอ่า
แต่พี่
อืม
เห็นไหม
ว่าไม่ได้หมดแหละอะสมมตินะยกตัวอย่างพี่เคยคุยกับคนหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องแบบ stat ดูลาย
stat คือ
ถ้าแต่คือสถิติอ่าอ่า
ลายนิ้วมือสถิติต่างๆ
stat คือ
เป็นค่าต่างๆ ที่เป็นวิเคราะห์เรื่อง
ที่เป็นสมการ
สถิติ
ไม่ใช่คนละอันเว้ย
สถิติ ข้อมูลพวกนี้มันจะบ่งบอกว่าลูกเราจะถนัดอะไรในอนาคต
ฮะเออไม่เคยเก่ง
อืมอืม
สมมุตินะ มีอันหนึ่งก็คือลูกเราเนี่ยเป็นหมอได้ไหมสิ่งที่เขาคุยกับเราคือว่าถ้า stat มันบ่งบอกว่าเขาน่าจะถนัดทางนี้ การเป็นหมอของเขาเนี่ยจะใช้เวลาเรียนรู้ที่น้อยกว่า
อืมอืม
จะเป็นได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเราสมมติเราไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
อืม
เราต้องพยายามที่มากกว่าก็แค่นั้นจริงมันแค่นั้น
อืม
เอ้ยดีอ่
ใช
เออห่ลักการคล้ายๆกัน
ะ
introvert extrovert อะ introvert สามารถไปเป็น PR นั่นนี่ได้ไหมได้แต่พยายามมากกว่า
ได้ ใช่
เพราะ
จริง
ก็แค่นั้นเอง
ฉะนั้นทุกคนเป็นได้ทุกอย่าง
เป็นได้
ใช
แค่เราพ่ยายาม
ใช
เหมือนมึงไงจ่ริงๆแล้วมึงก็สามารถที่จะเป็นนักคณิตศาสตร์ได้แต่มึง
ใช่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
อาจจะต้องไม่เป็นได้แต่ต้องพยายาม
เป็นได้เป็นได้
พยายามที่จะเรียนรู้
มากกว่า
ที่มากกว่า
มึงเพราะว่าเราพูดคำว่าสมการเมื่อวานวันนี้มันลืมแล้วเว้ย
อ่าสรุปจบวันนี้คือ เนเจอร์คนเราอ่ะมีทั้ง introvert และ extrovert อยู่ในตัว อยู่ที่ว่าคุณจะพยายามและประยุกต์ใช้ในสถานการณ์นั้นๆยังไงอุ้ยจบดีฉลาดตบมือ อ่ะฝาก market กันไหม
จะฝากงานแล้วกัน อีเวนต์งานชื่อ Full Me Face ก็เป็นอีเวนท์ที่รวม KOL ที่เรารู้จักกันเป็น community ของเรามาทำกิจกรรมร่วมกันนะครับ
ค่ะ
ฝากตรงนี้แล้วกัน
มี KOL มาเยอะแค่ไหนคะ creator ของ YouTube ที่ที่พี่เชิญมา
ถ้าณวันนี้เหรอ 80ถึง100เกือบร้อยช่อง
ขายของใช่
โอ
ขายของคอน้เสิร์ตกิจกรรมต่างๆ
คอยของคอนเสิร์ต
จริง ๆ เป็นอีเวนท์ที่เคลมเลยแล้วกันว่าเป็นอีเวนต์ Influencer Festival ที่ใหญ่ที่สุดในไทย
เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็จะไปเจอพวกเรานะคะ ในงาน festival ของทางพี่ๆเขาละกัน
อ่าได้
แล้วก็ใครชอบใครก็ไปในงานได้ได้เจอตัวเป็นๆของเหล่า creator เผื่อได้พูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็น
ครับ
ใช่ใช่ใช่ไปสนุกกันไปจอยกัน
กัน แล้วก็ไปเจอ เออไปสนุกกันไปจอยกันนะคะ วันที่เท่าไหร่นะคะ
8 9 มิถุนายนครับอ่า
เจอกัน
อืม
อยากให้ทุกคนไปจอยกันครับ
เลยนะคะ ขอบคุณมาก
ใช่
ๆ นะค
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณพี่ๆค่
ขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณ
ะ
ะไหน
ได้
ไหนเล่าส
เล่าสิ
ิ
เทพลีลามีท่าปะ
บาย
ไม่มี
ไม่มี
ทำไมทำไมพี่ถึงไม่มี
ทำไมอ่ะ
เคยทำแล้วอะรู้สึกว่าพอ
ท่าบ้างอะ
50ทำแล้วแปลกๆ
ขอดูท่าที่พี่เคยทำหน่อยตอนแรกๆ
อะไรอ่ะ
เดินเข้ามาตึงตึงตึง
ไม่เราขึ้นโลโก้เราขึ้นโลโก้ไง
เท
อ๋อเป็นมือซึ่งโลโก้ที่มือ
พ เดินมาอย่างเงี้ยตึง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 เฮ้ย
พี่เหมือนแบบ เหมือนอุลตร้าแมนเลยปล่อยปล่อยพลังแบบว่า
ใช่ ใช่